บ่วงสบายฉุดรั้งเอาไว้ ให้ทรมานใจมน
คุณหนูเจ้าคะ
มีอะไรเหรอจ๊ะนะเจิม
คุณหนูออกมาทำอะไรเจ้าคะ ดึกดื่นแล้วน้ำค้างลงเจ้าค่ะ เข้าไปในเรือนเธอเจ้าค่ะ
ฉันมารอพี่เทพ ดึกดื่นป่านนี้แล้วพี่เทพยังไม่กลับมาเลยจ้ะ ฉันเป็นห่วงพี่เทพ
คุณเทพอาจจะ มีงานที่ต้องทำเยอะนะเจ้าค่ะ คุณหนูไม่ต้องรอหรอกนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวคุณเทพเขาก็กลับมาเอง คุณหนูเข้าไปนอนพักผ่อนเถอะเจ้าค่ะ ดึกมากแล้ว เชื่อเจิมเถอะนะเจ้าค่ะคุณหนู เชื่อฉันเถอะเจ้าค่ะ นะเจ้าค่ะ คุณหนู ดึกแล้ว เดี๋ยวคุณหนูจะไม่สบายเจ้าค่ะ ไปเจ้าค่ะ
เห็นไหมล่ะนางแก้ว คุณหนูพุทธจีบกับคุณเทพเนี่ยเขารักกันมาก เอ็งเห็นแล้วใช่ไหมว่าเขารักกันขนาดไหน
แล้วถ้าไม่มีนางนั่นล่ะ
นั่นสิ แล้วถ้าไม่มีนางนั่นล่ะ
เฮ้ย ป่านนี้แล้วพี่เทพยังไม่กลับมาเลย ทำอะไรอยู่นี่ ดึกมากแล้วนะ หรือว่า พี่เทพจะน้อยใจคุณพ่อ ก็เลยไม่กลับมา จะทำยังไงดีล่ะ ฉันเป็นห่วงพี่เทพจัง
นางแก้ว เอ็งจะมานอนไหมเนี่ยฮะ ข้าง่วงจะตายอยู่แล้วเนี่ย
น้าอก นอนไปก่อนเลยจ้ะ ฉันยังไม่ง่วง ถ้าน้าง่วง ก็นอนไปก่อนเลย
เออข้านอนก่อนแล้วกัน
ฮะ แก้ว แก้วจะทำอะไรฉัน ไม่ ไม่นะแก้ว แก้วปล่อย ปล่อยนะแก้ว แก้วอย่าทำฉัน โอ๊ย อย่าบีบคอฉันแก้ว ฉันหายใจไม่ออก โอ๊ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที ช่วยด้วย แก้ว อย่า อย่านะแก้ว
อีพุจีมึงตาย
อ้า โอ๊ย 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 แก้ว